สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวเนาะก็เป็นตัว New Ford Ranger Stormtrak นะครับ วันนี้มาครบ 3 สีนะครับ ขาวเทาดำ ดูให้รู้ไปเลยนะว่าเราจะซื้อสีอะไรนะครับ ไม่ต้องไปเปิดหลาย ๆ รอบ แต่สีดำเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ อาจจะเห็นได้แบบ ไม่เต็มเท่าไหร่ เพราะว่ากำลังแต่งส่งมอบลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยว ให้ดู ได้เท่าที่เปิดดูแล้วกันนะครับสำหรับสีดำก็เดี๋ยวถือว่าเป็นการ ดู Stormtrak ขับ 2 กับขับ 4 ไปด้วยเลยเนาะนะครับมันอาจจะมีต่างกันตรงไหนในราคาที่ต่างกันระหว่างขับ 2 กับขับ 4 นะครับแล้วก็ชมรถทั้ง 3 สีเลยนะครับยังไงนะครับก่อนไปรับชมรีวิวฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่นฟอร์ดนะฮะ คลิกที่เมนูวิดีโอจะมีคลิปลงอยู่แล้วนะครับผมลงคลิปเนี่ย จะใช้คำว่าทุกวันก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เผื่อไว้ก่อนนะเผื่อบางวันไม่ได้ลงนะครับแต่ก็ลงกันทุกวันแหละนะครับหรือท่านใด ยังต้องการดูกระบะ4ประตูก็กดเข้าที่ playlist ได้เลยครับก็แยกไว้แล้วนะครับ4ประตูเอเวอเรสต์ข้อมูลการใช้หรือ cab กับตอนเดียวนะครับต้องการแต่งแบบไหนชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ ก็ สนใจโทรมา add ไลน์ส่วนตัวมาหรือ add ไลน์ OA มาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนี่นะครับ วันนี้จะพามาชม นะครับ New Ford Ranger Stormtrak นะครับรถทั้ง 3 คันเป็น ปีโมเดล 2025 นะครับสีขาวจะเป็นขับ 2 สีเทาเป็นขับ 2 สีดำเป็นขับ 4 นะครับจริงๆอ่ะ จะบอกว่าจังหวะผมไม่ได้นะครับรถลงมาแล้วผมคิดว่าเขาจะแต่งพรุ่งนี้ นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันแต่งเยอะก็เลย เขาก็เลยแต่งตั้งแต่วันนี้เลยมันก็เลยอาจจะไปดูสีดำได้แล้วมันก็ข้างในอาจจะรกนิดนึงนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมรีวิวคันดำนะครับคันดำเนี่ยใส่แบตลูกที่ 2 ใส่ roller Mountain Top โอ้ ติดอุปกรณ์แท้หลายอย่างนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูที่คลิปนี้กันก่อนนะครับ Stormtrak นะครับทั้งขับ 2 ขับ 4 นะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น ไบเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับ แรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตรขับ 2 เนี่ยราคาจัดจำหน่ายนะครับ 1,294,000 บาทตัวขับ 4 ราคาจัดจำหน่าย 1,400,000 94,000 เลขมันก็กลับๆกันอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับอ่ะ สีที่จะจำหน่ายมี3สีนะครับไม่มีสีพิเศษนะครับไม่มีสีพิเศษเนาะอ่ะเดี๋ยวพาชมเอาเราเซตจากคันขาวนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัว Stormtrak นะครับจะเป็น Ranger ที่ตัวเดียวเลยนะที่มีอะคริลิกมาที่ฝากระโปรงนะครับและจะเป็นสีเดียวเลยนะครับเป็นสีดำเนี่ยนะครับเป็นสีดำนะ ถ้าขาวก็จะเด่นหน่อย เทาก็ยังเห็นนะเทาก็ยังเห็นนะมองไกลๆแต่ถ้าดำนี่คือ ต้องได้ระยะนะครับก็ถึงจะมองเห็นนะเพราะว่าอะคริลิกแท้ที่ติดมาของ Ford มีสีเดียวส่วนที่บางท่านเห็นที่มันเป็น ขาวโครเมียมแดงดำเงาอะไรพวกนั้นนะครับพวกนั้นเป็นอะคริลิกแต่งเนาะนะครับ อ่ะ กระจังหน้าเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ ผู้ดีหน่อยเรียก gloss black นะครับผมเรียกดำเงาไปแหละ นะครับโลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินนะฮะจุดเด่นเลยของตัวกระจังหน้าเลยนะครับที่เหนือ กว่าทุกตัวคือมีไฟสูงนะครับบางคนอาจจะเรียก aux lamp AUX lamp นะครับมันก็คือไฟสูงนะครับที่ตัวกระจังหน้านะฮะนี่ ผมจะบอกนะลำแสงนะครับ ตัว ไฟสูงเนี่ยครับ AUX lamp เนี่ย ตอนเป็นของแท้มันได้มาตรฐานมันได้ระดับนะส่วนพวกที่เป็นของแต่งนะครับมันได้สวย มันไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ใช้งานได้ นะครับติดมามีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเป็นตัวเดียวที่มีมานะฮะ รถรุ่นนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติไฟหน้าตัวท็อปนะครับเป็น Matrix LED นะครับ ทั้งขับ2ขับ4ไฟหน้าเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็น Matrix LED นะครับ ก็มีเรื่องของ ไฟสูงต่ำเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดเป็น LED แยกโคมสูงต่ำไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟเลี้ยวเป็น LED มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้านะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีระบบป้องกันไฟแยงตามีหมดทั้งขับ2และขับ4นะครับผมจะบอกว่า Stormtrak ขับ2เนี่ยเป็นตัวเดียวนะครับที่มีไฟหน้าอย่างนี้มาจากโรงงานนะนอกนั้นจะเป็น LED Multi Reflector ทั้งหมดนะครับ LED Multi Reflector ก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมที่ไม่มีเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพูดง่ายๆมันจะต่างกันนะ Stormtrak เป็นขับ2ตัวเดียวที่มีมานะ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับมีมานะ ตัว Stormtrak นะครับในปีโมเดล 2025 ก็เรียนอย่างนี้ก่อนนะครับระบบช่วยจอดไม่มีแล้วทั้งขับ2ขับ4นะครับอย่างนั้นเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะเหลือหน้า4ด้านหลังก็จะเหลือ4นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราตรวจจับยันคนระบบรักษาเลนเรายังอยู่นะครับควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เราก็ยังมีอยู่นะฮะระบบเตือนการหลับในก็มีนะครับก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ไม่เหมือนปีโมเดล 2024 เลยก็คือระบบช่วยจอดนะฮะ กันชนหน้าเห็นไหมตอนมันเป็นรถสีขาวมันก็จะตัดนะเพราะว่า Stormtrak นะครับ สีที่เขาให้มามันจะเป็นดำแดง นะก็จะเป็นดำเห็นไหมครับขีดแดง ชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงคู่หน้านะครับแบบนี้เห็นไหมตอนเราเข้ามาในเฉดที่มันเป็นสีเทานะครับมันก็ยัง เห็นไหม มันก็ยังมีตัดเนาะ นะครับตอนเราเข้ามาในเฉดรถที่มันเป็นสีดำจริงๆอะครับคุณจะเห็นแค่อันนี้เลยนะ แค่สีเงินกับขอบแดงแค่นี้นะครับนอกนั้นมันจะเป็นดำที่แบบกลืนกันเลยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับชอบแบบดุแบบเข้มเลยนะหรือจะซอฟลงมาหน่อยนะครับได้ความเท่เหมือนกันหรือจะชอบแบบที่มันดูตัดดูมีมิติก็แบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบเลยเนาะ คิ้วล้อ นะครับตัว Stormtrak ในคิ้วล้อจะเป็นสีดำเงา นะครับเป็นสีดำเงา ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้คือล้อเดิมๆนะครับทั้งขับ2ขับ4ก็จะเป็นล้ออย่างนี้นะล้อ20นะครับมีขีดแดงแบบนี้นะยางก็จะเป็น255 55 R20 นะครับเป็นยาง HT เนาะก็เป็นของ Goodyear นะครับ แก้มข้าง ตัว ครอบ กระจกจะเป็นสีดำเงา นะครับจะเป็นสีดำเงาเนี่ยถ้าเกิดรถสีขาวเนี่ยเราจะเห็นชัดเนาะนะครับรถสีขาวจะเห็นชัดถ้าเป็นรถสีดำเนี่ยบางคนที่ไม่รู้ก็จะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นสีเดียวกับตัวรถจริงๆไม่ใช่นะจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างก็มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot นะครับเป็นไฟสีส้มๆนะนี่ไฟส่องสว่างข้างตัวรถก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหม ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นราวหลังคาขนาดใหญ่นะครับที่ปรับเป็น rack ได้นะครับที่ปรับเป็น rack ได้ก็ทั้งขับ2ขับ4ก็เป็นแบบนี้หมดเลยเนาะ มือเปิด นะครับมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับรถขาวก็เป็นขาวรถดำก็เป็นดำรถเทาก็เป็นเทาเนาะมาพร้อมกับระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว มีเพจคำว่า Stormtrak นะครับเป็นดำแดงบันไดดำนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ ดูสติกเกอร์นะเห็นไหม สีขาวมันก็จะเด่นเพราะสติกเกอร์มันเป็นสีดำนะครับเรามาดูนะครับถ้าเป็นสีเทา เห็นไหมสีเทานี่จริงๆนะสติกเกอร์ก็ดูกลืนแล้วนะครับเห็นไหมนี่ มันก็จะดูกลืน แต่ก็ยังเห็นนะครับแล้วก็มาตอนเป็นสีดำสีดำก็มีสติกเกอร์นะครับเป็นสีเดียวกันเห็นไหม สติกเกอร์พวกนี้มันเป็น ไม่ได้เป็นแยกชิ้นนะมันเป็น print screen ชิ้นใหญ่นะครับเป็นสติกเกอร์แท้เนาะแล้วก็ที่เราเห็นจริงๆเนี่ยตรงนี้มันเพราะมันเป็นดำด้าน นะมันก็จะตัดกับสีรถอ่ะแต่ถ้าเกิดเรามองไกลๆมองยาวๆแน่นอนครับมันจะดูกลืนนะครับ สติกเกอร์พวกนี้ติดมาทุกรุ่น ของตัว Stormtrak ทั้งขับ2และขับ4ไม่ชอบให้เอาออกได้นะฮะไม่ชอบให้เอาออกได้ แล้วก็ ขอโทษนะครับ <coughs> sport bar นะครับตัว Stormtrak เป็น sport bar เลื่อนได้เลื่อนปรับได้5ระดับนี่ก็คือระดับ1ที่ติดกับห้องโดยสารระดับ2ก็ตามจุดครับ3 4 5นะครับใช้งานมือเดียวได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาก็กำเนาะกำให้สังเกตนะครับว่าจุดแดงๆมันโผล่มาเห็นไหมนี่เห็นไหมมันกลับเข้าไปแล้วนี่ถ้ามันโผล่มาก็เลื่อนได้นะครับ เราปล่อยจนก่อนถึงล็อกที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็ดึงกลับนี่เห็นไหมจุดดำมันก็จะหายเข้าไปเนี่ยคือการล็อกแล้วนะครับก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับ แล้วก็สามารถยกได้นะครับยกเพื่ออะไรยกเพื่อให้มันอยู่ในระนาบเดียวกับ ตัวราวหลังคาที่ปรับเป็น rack ได้จะได้วางสัมภาระได้นะครับ ท่อ PVC ไม้กระดาน surfboard หรืออะไรก็ได้นะครับเราก็ไม่ต้องแล้วต่อไปนี้บางทีถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ สมมุติว่าเราเอาท่อ3เมตรเราทำไงแทงทะลุหลังไปเลยตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วเราก็พาดได้นะครับเฉลี่ยน้ำหนักกันเนาะกระจายน้ำหนักกันได้ บันไดเหยียบมีมานะครับ Stormtrak นะครับก็เป็นรถที่มีล้อแม็ก5วงนะนั่นเท่ากับล้ออะไหล่เป็นแม็กนะครับทั้งขับ2ขับ4นะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น Full LED เนี่ยเห็นไหมขับ2ขับ4เป็นเหมือนกันผมถึงบอกว่า มันคือตัวท็อปขับ2ที่เป็นตัวเดียวจริงๆนะครับที่มีออปชั่นเนี่ยเหมือนตัวขับ4ที่สุดเลย นี่ ครับ ฝาท้ายมีไฟเบรก ตัว Stormtrak มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับกุญแจไขล็อกฝาท้ายจะเริ่มที่ Wildtrak แล้วก็ Stormtrak นะ เพจ Stormtrak ดำแดงมีกล้องถอยหลังนะครับฝั่งที่โลโก้กันชนท้ายจะเป็นสีดำเงา เซ็นเซอร์4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงน้ำหนักเบาปุ๊บนี่เบาหยงเนาะ ตัวรับเป็นสลิงนะครับฝั่งขวาจะเป็นที่เปิดขวดนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นที่แขวนถุง นะ มีไฟท้ายกระบะ มีไฟท้ายกระบะซ้ายขวา liner ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นลอนสูง นะแล้วก็ด้านหลังจะมีปลั๊กไฟ230โวลต์400วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟบ้านก็คือใช้ปลั๊กขาแบนเสียบนะครับ พาไปดูในรถ เราขึ้นรถจากคันนี้ เดี๋ยวไปดูขับ2ก่อน เริ่มจากข้างหลังก่อนก็ได้ อุตส่าห์รถขึ้นมาหลายๆคันนะครับขอเดินกระจัดกระจายหน่อย นะ แอร์หลังนะครับมีแล้วก็มีปลั๊กไฟ230โวลต์400วัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านนะก็จะมีในห้องโดยสารตรงนี้แล้วก็ข้างหลังกระบะนะครับที่ให้ดูเมื่อกี้แล้วก็ USB Type A Type C นะครับ Stormtrak เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะ ดำด้ายแดงมีที่เท้าแขนนะครับโทนภายในเป็นสีดำทั้งหมดนะครับให้ความดูเท่ดูสปอร์ตนะครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยห้องโดยสารดูเล็กมันเป็นเพราะสี บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเข้า Ranger Sport แล้วดูแบบเฮ้ยมันดูโปร่งไอ้นี่ดูทึบแน่นอนครับมันเป็นโทนสีแต่ห้องโดยสารเนี่ยมิติเดียวกัน นะครับ ข้างประตูนะครับก็เป็นหนังดำด้ายแดงนะเป็นผิวหนังทั้งหมดนะครับ น้ำมันเราใช้ปลดล็อกเดียวกับประตูนะครับเข้าไปที่ปั๊มผมย้ำตลอดนะดับเครื่องใส่เกียร์พีปลดล็อกครับเติมน้ำมันนะมันนั้นเดี๋ยวเกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้นก็จะไปทะเลาะกันอีกเนาะ ชุดควบคุมกระจก มือเปิด เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางนะครับทั้งขับ2ขับ4มา สวยงามเนาะ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกที่สำคัญคือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า น้ำหนักเบาควบคุมรถง่าย เป็น push start มีที่วางแก้วเปิดไฟท้ายกระบะเปิดไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้าของเราเป็นออโต้อยู่แล้วนั่นเท่ากับสตาร์ทรถแล้วขับได้เลยเนาะบวกลบนี่คือหรี่แสงจอเรือนไมล์นะครับจอเรือนไมล์กับจอกลางไว้บางทีตอนขับตอนกลางคืนแล้วมันแสบตาก็หรี่ได้นะครับส่วนไฟหน้าไม่ต้องมันเป็นอัตโนมัตินะครับ เหมือนที่บอกนะที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงมีช่องเสียบ USB ตัวนี้จ่ายไฟได้อย่างเดียวก็ติดกล้องได้อย่างเดียว เก๊เป็น2ชั้นนะครับมีไฟ ambient light เป็นสีฟ้าไฟ ambient light จะมีเฉพาะครึ่งหน้านะครับครึ่งด้านหน้าและจะไม่มีในรูนี้นะครับรูหลังพวงมาลัยซ้ายขวานะไม่มีนะครับมันตัดเรื่องของการที่แบบบางทีเราขับเนี่ย ไฟมันแยงตานะครับแต่ตำแหน่งอื่นมีนะครับเนี่ยมีเห็นไหมเนี่ยให้ดูนะครับ มานะครับ ฮึบ ผมอยู่ข้างนอกยุงกัดผมขอหนีเข้ารถก่อนแอบหนีเปิดแอร์ก่อนนะครับอ่ะมาดูที่ จอเรือนไมล์จะเป็น12นิ้ว นะครับจะเป็น12นิ้วเนาะไอเรื่องของสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ารถมันยังไม่ได้ทำนะครับมันก็โชว์อยู่แล้วนะเดี๋ยวตอนเราเซตระบบเสร็จทุกอย่างมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ก็เป็นจอ12นิ้วแบบนี้สวยงามนะครับมีตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับสำหรับตัวจอ12นิ้วนะครับ เห็นไหม จอกลาง นะครับก็จะเป็น12 นิ้ว นะครับมีไฟ โซนต่างๆที่ตั้งนะครับเรื่องของ เกิดกรณีไปแคมปิ้งแล้วต้องการเปิดไฟหน้าเปิดไฟข้างนะครับตัวนี้ก็มีมานะครับ จอตัวนี้เป็น Sync 4A นะครับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับต่อ Ford Pass ได้ใช้งานสตาร์ทรถดับรถนะครับบีบแตรดูตำแหน่งรถนัดเข้าศูนย์ทุกอย่างทำได้หมดนะครับ รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับกรณีที่เราต่อบลูทูธไว้ถ้าเกิดอุบัติเหตุโดนชนท้ายจนระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานนะครับของเรามี safety นะเรื่องของการเรื่องของไฟลุกนะครับก็ระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานหรือ ถ้าโดนชนด้านหน้าแอร์แบ็กทำงานนะครับถ้าเราต่อบลูทูธไว้มีเงินโทรออกมีสัญญาณเขาจะโทรให้นะครับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย แอร์อิสระแยกซ้ายขวา นะครับด้านหน้าก็แน่นอนครับมี wireless charge USB Type A Type C นะครับ ขับ 2 เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับเล่น manual ได้นี่มันจะไม่เหมือนกับในปี 2025 จะไม่เหมือนกับปี 2024 นะ 2024 เนี่ยนะครับตัวขับ 2 เป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะเพราะมันมีระบบช่วยจอดถูกไหมครับมันต้องใช้เกียร์ไฟฟ้า แต่ด้วยความที่ปี 2025 เนี่ยไม่ได้ใช้เรื่องของตัวระบบช่วยจอดแล้วไม่มีแล้วนะครับเขาก็เลยมาใช้เกียร์อย่างนี้นะครับมาใช้เกียร์อย่างนี้ ลูกค้าบางคนบอกว่า save cost นู่นนี่นั่นนะครับก็ ผมก็คงไม่ปฏิเสธนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่มานะครับมันจะเป็นเรื่องของการ save หรืออะไรก็ได้แต่แล้วแต่ลูกค้ามองเลย <laughs> เนาะเราก็คุยกันตรงๆกันแหละนะครับ เบรกมือนะครับเป็นไฟฟ้านะครับมี auto start stop นะครับเพราะว่าเป็นตัวEuro 5นะครับ มีโหมดการขับขี่4โหมด นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อนนะครับมีโหมดการขับขี่4โหมด นะครับ กดผิดไม่ได้มอง <laughs> นี่นะครับ เนาะมีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับขับอยู่เปลี่ยนได้เลยนะครับนี่คือตัวขับ2เดี๋ยวพาไปดูตัวขับ4ตัวขับ4โหมดการขับขี่มันจะไม่ได้จิ้มอย่างนี้มันจะใช้เป็นหมุนนะมันจะใช้เป็นหมุนจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนั้นน่าจะเปิดไม่ได้ เพราะว่าคันนี้ ผมกำลังแต่งส่งมอบลูกค้าอยู่นะครับกำลังใส่แบตลูกที่2อยู่ เดี๋ยวพาไปดูครับ ก็อยากให้ดูเนาะบางทีจังหวะรถมันลงมานู่นนี่นั่นนะครับอ่ะ กำลังรื้อเลยนะครับนี่อ่ะเรามาดูนี่นะ เห็นไหมครับ ของเราเนี่ยตัวขับ4เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับสามารถจิ้มเลือกได้หรือจะหมุนโหมดการขับขี่ได้ตัวนี้จะมี6โหมดนะครับมีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นเหมือนตัวขับ2แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับเขาก็จะมีโหมดโคลนล่องนะครับวิ่งลุยโคลนหรือว่าวิ่งทางลื่นพวกที่เป็นทะเลทรายนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของโหมดออฟโรดนะครับมีโหมดออฟโรดพวกนี้เขาก็จะมีจอขึ้นด้านหน้ามีตัว ลายล้อขึ้นนะครับมี diff lock เฟืองท้ายนะครับที่ ให้เพิ่มขึ้นมาเนาะ ลูกค้าก็ สามารถที่จะดูได้แล้วตัวนี้มันจะมีตัวควบคุมความเร็วลงเขานะครับจะมีตัวควบคุมความเร็วลงเขาเพราะว่าเป็นขับ4นะครับก็เนี่ย ในส่วนต่างราคาบางคนก็บอกว่าจบเลยอ่ะเมื่อกี้ผมข้ามไปนิดนึงนะครับหลายท่านอาจจะเห็นแล้วล่ะตัวขับ4นะครับขอโทษนะครับ ตัวขับ4เนี่ยเกียร์ยังเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะแต่ระบบช่วยจอดก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับไม่ได้มีแล้วนะแต่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผมก็ กังวลเนาะเปิดแล้วก็ ข้ามๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ก็เพราะว่ารถทำอยู่ก็ไม่อยากให้เห็นว่าแบบเฮ้ยบางทีเราแกะหรือเราอะไรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกว่าเราทำจริงๆเราก็ทำอย่างเงี้ยครับเนี่ยไม่ได้ มาแอบถ่ายตอนเที่ยงนะแล้วก็ตอนเราทำเนี่ยครับเราก็แปะแรปทุกอย่างนะครับกันรอยให้แบบดีที่สุดนะครับ เนี่ยพวกผมซีเรียสเรื่องแต่งรถก็พยายามทำให้มันดีที่สุดทุกขั้นตอนนะครับ ยังไงนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดู Stormtrak เทียบกับขับ2และขับ4อยู่นะครับหรือเลือกสีอยู่นะครับคลิปนี้ก็มีให้ครบทั้ง3สีนะครับ คลิปนี้หากผิดพลาดตกหล่นประการใดก็ต้องกราบขออภัยลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ ตั้งใจทำนะครับคลิปพวกนี้มาให้ลูกค้าจะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยอีกครั้งนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ